สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทย กับครูคณิสาบุญชื่น ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง องค์ประกอบของการเขียนโครงงานค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนก็มารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็มีสองข้อด้วยกัน หนึ่ง นักเรียนเข้าใจความหมายของโครงงาน สอง นักเรียนสามารถบอกองค์ประกอบของโครงงานได้ ต่อไปนักเรียนก็มาศึกษาความหมายของโครงงานกันก่อนเลยนะคะ ความหมายของโครงงานก็คือ การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยากรู้คำตอบ หรือเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ โดยใช้วิธีการศึกษาอย่างมีระบบ เป็นขั้นตอน มีการวางแผนอย่างละเอียด ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ จนเป็นผลสรุปที่เป็นคำตอบในเรื่องที่อยากรู้นั่นเองค่ะ ประเภทของโครงงาน ประเภทของโครงงานประกอบไปด้วย สี่ ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง โครงงานประเภทสำรวจ หรือรวบรวมข้อมูล โครงงานประเภทนี้จะเป็นโครงงานที่สำรวจรวบรวมข้อมูล อาจจะใช้วิธีการสำรวจหรือสัมภาษณ์ก็ได้ค่ะ สอง โครงงานประเภทศึกษาค้นคว้า โครงงานประเภทนี้สามารถศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เช่น ในห้องสมุด สาม โครงงานประเภททดลอง โครงงานประเภทนี้มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งการทดลองอาจมีหลายขั้นตอน สี่ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ โครงงานประเภทนี้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ออกมาหนึ่งชิ้นงานนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนก็มาศึกษาองค์ประกอบของโครงงาน องค์ประกอบของโครงงานก็ประกอบไปด้วยสามส่วนดังนี้นะคะนักเรียน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนต้น ส่วนที่สอง ส่วนเนื้อเรื่อง ส่วนที่สาม ส่วนท้าย ส่วนต้นก็จะประกอบไปด้วย ชื่อโครงงาน หน้าปก คำนำ บทคัดย่อ กิจกรรมประกาศ สารบัญ ส่วนเนื้อเรื่อง ส่วนเนื้อเรื่องก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหาห้าบทดังนี้ค่ะ บทที่หนึ่ง บทนำ บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง บทที่สาม วิธีดำเนินการ บทที่สี่ ผลของการดำเนินงาน บทที่ห้า การสรุปและข้อเสนอแนะ ส่วนท้ายก็จะประกอบไปด้วยบรรณานุกรมและภาคผนวกค่ะ ขั้นตอนการทำโครงงาน ขั้นตอนการทำโครงงานก็จะประกอบไปด้วยการเลือกหัวเรื่อง การเลือกหัวข้อเรื่อง นักเรียนมักจะเลือกจากปัญหา คำถาม หรือความสนใจจากเรื่องที่นักเรียนอยากจะศึกษาในการจะทำโครงงานนะคะ การวางแผน การวางแผนก็คือเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างรอบคอบ การดำเนินงาน การดำเนินงานก็คือขั้นของการลงมือปฏิบัติ ตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในการเขียนเค้าโครงของโครงงานนั่นเองค่ะ การเขียนรายงาน การเขียนรายงานก็คือการเขียนที่เกี่ยวกับวิธีการดำเนินงาน ผลที่ได้และสรุปผล การนำเสนอผลงาน การนำเสนอผลงานก็คือนำเสนอหน้าชั้นเรียนหรือผ่านอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นการสรุปองค์ประกอบของการเขียนโครงงานนะคะนักเรียน การเขียนโครงงานเราก็จะสรุปได้ว่า โครงงานมีประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เพราะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ และนำไปต่อยอดในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะสำหรับการเรียนในคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ